เออ ก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ทางบ้านกันทุกทุกท่านด้วย อยู่กับผมเดฟนะครับ เอิ่ม Russia depth นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า เอิ่มที่เอิ่มที่ถ่ายคลิปของผมมันเปลี่ยนไปเป็นรูปภาพเดฟปวดหัวนะครับ อันนี้เพื่อนผมวาดให้เองครับ ก็อยู่กับช่วงที่มีชื่อว่าแนะนำเพื่อนครับผม นี่คือซีครับเพื่อนผมเอง ซี เอส ตามเพราะมันมี เอส ข้างบน
เอาเสียงเพลงมาใส่แล้วก็โพสต์คลิปลง แต่อาจจะใช้เวลาตั้งมาสองสามนาทีรอก่อนนะจ๊ะ
สองสามนาทีอะ เออนี่ตอบกลับไปแล้วนะครับ แล้วก็มีซีคนหนึ่งนะ อีซีคนหนึ่งเนี่ยวาดเอง เนี่ยรูปภาพเนี่ยไอไออันเนี้ยไอเนี่ยมันวาดไว้ผมเอง เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออซีเอสก็ต่อกลับมาอีกแล้ว
เอา <laughs> ทำคลิปพร้อมกัน
เนี่ยไงกูทำคลิปอยู่ กูทำคลิป ก็อย่าไปสนใจที่ผมบอกเพื่อนว่ากูทำคลิปอยู่แล้วกันนะครับ มันก็แค่บท มันก็แค่แบบแค่คุยกัน ก็ผมก็จะมีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาย หนึ่งนะ
ทำไมวะ
ก็นี่คือเพื่อนผมเนี่ย บางทีอ่านเข้าไปในห้องผมแล้ว มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงก็ได้
ตัดต่ออยู่จ้า
ซึ่งเอิ่มเพื่อนอะเพื่อนเขาแบบ เพื่อนเพื่อนผมไอ้เพื่อนไอซิกเอสอะมัน มันมีช่องของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ช่องเพื่อนผมด้วยนะ นี่ไงเพื่อนผม
เอ่อ อ่าชิบหายแล้ว เอฟ บี ไอ มา
เนี่ยแหละที่ผมพากให้มัน เพื่อจะให้มันแบบ ให้มันแบบอะไรนะโด่งดังมากขึ้นไง ให้มันโด่งดังมากขึ้น แป๊บนะผมไปดูไอซีอีกคนนึงก่อนที่มันส่งภาพมาให้ผมยัง มันยังไม่ส่งมาเลย
อย่าเพิ่งส่งเสียงมา เพราะว่าเดี๋ยวกูจะเจอเกินจะกูจะเจอเจอกูได้เลย
เออ ได้แค่นี้ครับ ทุกคนอยากได้ยินเสียงไออายไหมครับ เนี่ยอายเพื่อนผม เดี๋ยวผมจะให้ผม เดี๋ยวผมจะให้พวกคุณฟังเสียงมัน
อืม จีโม จีโม
เสียงโคตรน่ารักเลย แอคโคแอเสียงเสียงดังตะกี้ แอ ไปบอกไอ้ซี่ก่อนแบบ เรียบร้อย รูปภาพไอ้ไอ้ไอ้แจ็คมาส่งอะไรมาเลย อืมก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า